เดี๋ยวลำดับต่อไปเลยนะครับจะขอเรียนเชิญนะครับ ผู้สนับสนุนนะครับร่วมถ่ายรูปมอบดอกไม้ให้กับหนุ่มๆศิลปินบนเวทีนะครับ พร้อมจะสัมภาษณ์ต่อเลยไหมได้ครับผม ผมว่าหนุ่มๆคงจะพร้อมที่จะได้มาพูดคุยแล้วนะครับ จริงๆแล้วผมอยู่ตรงนี้คนเดียวเนี่ยคงจะแย่งความหล่อของน้องไม่ได้นะต้องมีพี่ล่ามอีกคนหนึ่งนะครับมาช่วยในการถามคำถามในวันนี้นะครับผมพร้อมแล้วใช่ไหมฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องให้หนุ่มๆทั้ง4คนบนเวทีแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม
네, 먼저 기자 매체분들께 인사 부탁드리겠습니다.
Everybody like your bed?
네, 각자 자기소개 부탁드리겠습니다.
네, 안녕하세요. NU'EST 민현입니다.
민현 นะคะ
네, 안녕하세요. NU'EST 렌입니다.
เรนนะคะ
네, 안녕하세요. NU'EST 리더 JR입니다.
JR เป็น leader นะคะ
네, 안녕하세요. NU'EST 아론입니다.
อารอนค่ะ
รู้จักชื่อกันเป็นคร่าวๆแล้วนะครับสำหรับการเดินทางเมืองไทยครั้งนี้ได้ข่าวว่ามาถึงเมื่อวานนี้รู้สึกอย่างไรบ้างครับผม
네, 이제 어저께 막 공항에 도착해서 이제 호텔로 오셨는데 태국에 방문하게 된 소감 부탁드리겠습니다.
네, 저희가 이번 태국 방문이 네 번째인데요. 저희가 태국에 올 때마다 항상 많은 것도 경험하고 또 좋은 추억도 많이 만들어 가는 것 같아서 이번 태국 스케줄도 정말 많은 기대를 하고 있어요.
ก่อนอื่นนี้ดีใจมากเลยนะคะที่ได้มาเมืองไทยอีกรอบหนึ่งนะคะ คือไม่มาเมืองไทยมาทั้งหมด4ครั้งแล้วซึ่งวันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาเจอแฟนๆชาวไทยอีกรอบหนึ่งในประเทศไทยค่ะ
โอ้
คือที่ผ่านมามาเมืองไทยก็ได้มีประสบการณ์หลากหลายด้านด้วยนะคะ แล้วไม่ว่าจะเป็นมาถ่าย MV หรือต่างๆด้วย ครั้งนี้ก็ขอให้เป็นวันเก็บความทรงจำที่ดีต่อไปค่ะ
ผมเชื่อว่าคนไทยก็ได้รับความทรงจำที่ดีเช่นเดียวกันนะครับและสำหรับการจัดงานแฟนมีตติ้งครั้งนี้ครับผมทำไมถึงเลือกจัดที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
네, 이번에 태국에서 팬미팅을 한다고 들었는데요. 팬미팅을 방콕이 아닌 우본 라차타니에서 한다고 들었습니다. 예, 기분이 어떠세요? 소감 말씀 부탁드리겠습니다.
일단은 저희가 방콕이 아닌 다른 지방에서 이렇게 공연을 하는 건 처음인데 이번 공연을 통해서 다른 지방에 사시는 분들은 어떤 성향을 가지고 계시고 또 저희 NU'EST를 얼마나 사랑해 주시는지에 대해서 한번 알아보고 싶어가지고 이런 기회를 마련했으니까 함께 팬들과 좋은 추억 만들어 가고 싶어요.
ที่ผ่านมานะคะก็ได้มาจัดแฟนมีตติ้งแล้วก็showcase ที่ประเทศไทยที่กรุงเทพมาบ้างแล้วนะคะแต่ครั้งนี้เนี่ยอยากจะให้โอกาสกับแฟนๆที่อุบลราชธานีด้วยที่ได้ให้มีโอกาสมาเจอ NU'EST ในประเทศไทยด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็คือได้เตรียมงานแฟนมีตติ้งมาให้กับแฟนๆชาวไทยครั้งนี้ด้วยได้เตรียมหลากหลายมาให้กับแฟนๆชาวไทยได้พบเจอของ NU'EST ครั้งนี้ด้วยนะคะ
อืมแหมเลือก พูดขนาดนี้แล้วนะครับอยากรู้ซะแล้วครับว่าการเตรียมความพิเศษที่จะมาเจอแฟนๆชาวไทยในครั้งนี้เนี่ยเตรียมอะไรมาบ้างแอบกระซิบให้เราทราบได้ไหมครับ
네. 이번에 팬분들을 위해서 팬미팅을 준비를 하셨는데 특별히 준비한 게 있다면 어떤 걸 준비를 하셨나요?
네, 뭐 일단 저희가 아쉽게도 5명인데 백호군이 없어요. 그래서 태국 팬 여러분들한테 너무 미안한 마음도 크고 이래서 제가 태국에서 유명한 노래 Cute라는 노래를 추천을 받아서 그곡을 연습하고 이제 내일 팬 여러분들한테 들려드릴 예정입니다.
คือมาเมืองไทยครั้งนี้นะคะที่สิ่งที่มีความพิเศษมากที่สุดก็คือได้เตรียมเพลงภาษาไทยเพลงไทยมาด้วยนะคะคือเพลงน่ารักชื่อ Cute นะคะซึ่งมาร้องเพลงไทยให้กับแฟนๆชาวไทยฟังด้วยในครั้งนี้ด้วยแต่สิ่งที่เสียดายก็คือว่าแบ็คโฮไม่ได้มาด้วยนะคะคืออยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับแบ็คโฮด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม ก็ใครที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วเนี่ยก็เตรียมตัวเลยนะครับที่จะได้เห็นความพิเศษแบบนี้นะครับอย่างที่ทราบกันนะครับว่ามาเมืองไทยบ่อยแล้วนะครับครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มานานเท่าไหร่แล้วครับแล้วก็กลับมาครั้งนี้เนี่ยได้เจอแฟนๆชาวไทยแล้วก็ชาวอุบลราชธานีวันพรุ่งนี้เนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
그리고 이번에 태국에 방문해 주셔서 이제 방콕 팬분들만이 아닌 우본 라차타니 팬분들도 만나게 되시는데 기분이 어떠세요?
저희가 여기 기자회견장 오기 전에 또 다른 스케줄을 하고 갔는데 그쪽 관계자분들께서 우본 라차타니 계시는 분들은 정말 귀엽고 예쁘다고 저희한테 말씀해 주셔가지고 기대가 되네요.
คือครั้งนี้ที่มาเมืองไทยนะคะก็คือว่าทางมหาวิทยาลัยที่ เขาได้เชิญ NU'EST เข้ามาในเปิดฉลองเฉลิมด้วยใน
ครับ ครบรอบครับ
ครบ
ครบ 100 ปี
100 ปีด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยได้มาร่วมงานกับดาราเดลี่ด้วยนะคะ
ครับ
คือนอกจากนี้เนี่ยคือทางเขาเองก็รู้สึกดีใจที่มาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งด้วย
อ๋อ ครับ
นะคะ ก็คือไม่ใช่แค่มาเจอแฟนคลับชาวไทยที่ประเทศไทย มาเจอแฟนคลับชาวไทยที่อุบลราชธานีด้วย
อืม ครับผมแล้วก็เห็นเขาทำงานเยอะนะครับช่วงนี้โปรโมทผลงานในหลากหลายประเทศเลยทีเดียวนะครับเมื่อไหร่ครับจะได้เห็นผลงานใหม่ๆที่เกาหลีบ้าง
지 금 현재 일본에서도 활동을 하고 계시고 지금 한국에서도 활동을 하고 계시고 이번에 태국에서도 팬미팅 때문에 이렇게 활동을 하고 계셨는데 한국에서는 정식적으로 언제쯤 컴백을 하실 예정이신지?
ครับ
비밀이에요.
เป็นความลับนะคะ
ก็ต้องรอ
네. 네, 일단 저희가 정확하게 이렇게 날짜를 말씀드리긴 어려울 것 같고요. 지금 노래 같은 경우에는 녹음을 하고 있고 이제 우리 팬 여러분들한테 좋은 노래 들려드리려고 여러 가지 곡들을 이제 찾아보고 있으니까 조금만 더 기다려 주시면 좋은 곡 들려드릴 수 있을 것 같아요.
คือตอนนี้นี่ยังไม่ได้เปิดเผยเป็นทางการนะคะซึ่งตอนนี้เขาก็ได้เตรียมตัวกันอยู่ด้วย
ครับ
แต่ยังไม่มั่นใจว่าจะออกอัลบั้มจะออกประมาณเมื่อไหร่นะคะ แต่ก็อยากจะให้แฟนคลับชาวไทยเนี่ยช่วยรอหน่อย แล้วก็ลองดูด้วยนะคะว่าพวกเขาเตรียมเพลงเป็นแนวแบบไหนมาให้กับชาวแฟนคลับชาวไทยฟังด้วยนะคะ
ความน่ารักสดใสขนาดนี้ผมเชื่อว่าแฟนคลับชาวไทยต้องอดใจรออยู่แล้วนะครับ พักเรื่องงานสักครู่อยากรู้เรื่องราว relax relax บ้างดีกว่าเนาะก็เพิ่งผ่านพ้นช่วงปีใหม่มานะครับอยากทราบว่าสมาชิกแต่ละคนเนี่ยได้มีโอกาสได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวบ้างไหมแล้วก็ความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
새해 때 이제 한국에서는 이제 부모님들이나 이제 가족분들, 친척분들 만나서 인사를 많이 다니잖아요. 근데 이번에는 이제 스케줄 때문에 많이 바쁘셨을 거라고 생각이 되는데 새해 때 혹시 가족 방문하셔서 가족들과 좋은 시간 보내셨나요?
네, 저는 휴가 받아서 저는 다시 미국으로 가고 부모님이랑 친구들 다 만나서 네, 새해 보냈어요.
อย่างอารอนนะคะในปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ได้พักร้อน ก็เลยได้ไปที่อเมริกาไปหาครอบครัวแล้วก็ไปหาเพื่อนๆด้วยค่ะ
อืม อ๋อ
네, 뭐 저희 나머지 멤버들도 각자 고향에 가서 부모님들이랑 좋은 시간 보내고 왔습니다.
ที่เหลือ member อีก4ท่านก็ได้ไปเยี่ยมครอบครัวที่บ้านด้วยนะคะแล้วก็มีความสุขพร้อมกับครอบครัวด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงได้พักผ่อนอีกช่วงหนึ่งนะครับผมและถึงคำถามสุดท้ายครับผมเชื่อว่าสาวๆแล้วก็หลายๆท่านคงอยากจะเก็บเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนี้กลับไปใช้บ้างนะครับเห็นหนุ่มๆดูหล่อสดใสขนาดนี้ครับอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีวิธีดูแลตัวเองอย่างไรบ้างครับเผื่อผมคนหนึ่งจะไปทำตามบ้างฮะ
이번에 태국을 방문을 해주셨는데 너무 멋있는 모습으로 컴백을 해주셨어요, 태국에. 그래서 혹시 자기 관리를 따로 하시는지, 관리 비법이 따로 있으신가요?
자기 관리라기보다는 저희가 태국에 왔을 때가 가장 최근이 거의 한 1년 반 정도 전이에요. 지금은 저희 멤버들 모두가 이제 성인이 됐기 때문에 그때보다는 많은 변화가 있고 또 더욱더 어른스러워졌기 때문에 그렇게 보여지지 않았을까라는 생각이 듭니다.
คือไม่ได้มาเมืองไทยประมาณ1ปีครึ่งแล้วนะคะที่เมื่อก่อนที่มาเนี่ยก็คือเป็นยังวัยหนุ่มวัยใส
ครับ ครับ
นะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยคือครั้งนี้ที่กลับมาเมืองไทยเนี่ยคืออายุ
네. 네.
20 ครบอายุ 20 แล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วอาจจะดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ
อืม
ไม่ได้มีเคล็ดลับดูแลอะไรที่เป็นพิเศษนะคะ
네, 말할까요? 네. 그리고 뭐 자기 관리라고 하면은 뭐 특별한 건 없지만 그래도 뭐 그냥 잘 먹고 잘 자고 연습 열심히 하고 네, 뭐 운동 열심히 하고 네, 그
อย่างเรนก็บอกว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายบ่อยด้วยนะคะดูแลสุขภาพแล้วก็ซ้อมเต้นเพื่อที่จะมาดูเพื่อที่จะมาโชว์ผลงานที่ดีให้กับแฟนๆด้วยค่ะ
ครับผมก็เดี๋ยวผมจะเก็บเคล็ดลับการออกกำลังกายแล้วก็ซ้อมเต้นเนี่ยนะครับ dancing ไปเผื่อจะได้ดูดีขึ้นนะครับเอาละครับก็สำหรับหนุ่มวง NU'EST ครั้งนี้นะครับก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มๆด้วยนะครับที่สละเวลามาให้พวกเราได้รู้จักเรื่องราวเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ และสำหรับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปร่วมกันนะครับกับผู้สนับสนุนนะครับลำดับแรกเลยครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณสุกัญญาจันชูครับผู้จัดการทั่วไปโรงแรมดุสิตนะครับ ได้ครับเชิญครับ ขึ้นมอบดอกไม้แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ หลังจากมอบดอกไม้เสร็จแล้วเราจะให้โอกาสสื่อมวลชนได้ถ่ายรูปภาพนิ่งนะครับน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะต้องเดินทางต่อในช่วงเย็นนี้นะครับ และอย่าลืมนะครับสำหรับ วันพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยหนุ่มๆจะเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็จะมีงาน NU'EST High Touch with Love นะครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีนะครับ ได้ครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญคุณสมเกียรตินนทิสกุลนะครับประธานหัวหน้าคณะบริหารบริษัทดาราเดลี่จำกัดครับขึ้นถ่ายรูปมอบดอกไม้บนเวทีครับ ขอเรียนเชิญครับ และแน่นอนนะครับวันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับใครที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วนะครับไปพบกับพวกเขาเหล่านี้ได้นะครับที่หอประชุมไผ่พยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนั่นเองนะครับ และอย่างที่ทราบกันนะครับในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้นะครับหนุ่มๆวง NU'EST จะไปร่วม งานนะครับ Dara Daily The Great Award ครั้งที่ 4 ณ โรงละครอักษราซอยรางน้ำใครที่อยากจะไปให้กำลังใจหนุ่มๆก็สามารถที่จะไปร่วมงานนี้ได้นะครับไปเจอกันนะครับที่งาน The Great Award ครั้งที่ 4 ดาราเดลี่ครับ เอาละครับและลำดับสุดท้ายครับขอเรียนเชิญคุณพันนีชารีแก้วครับผู้อำนวยการกองนโยบายและแผนและรักษาราชการผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีขึ้นถ่ายรูปร่วมอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเสร็จแล้วเราจะให้ผู้สื่อมวลชนนะครับได้ถ่ายรูปน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณหนุ่มๆวง NU'EST ด้วยนะครับในที่มาร่วมให้เกียรติและก็ให้สัมภาษณ์กับพี่สื่อมวลชนในครั้งนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับอย่างที่น้องๆได้บอกไปอย่าลืมติดตามผลงานน้องๆได้นะครับหลังจากนี้นะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็เห็นน้องๆได้โปรโมทตามสถานที่ต่างๆ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนและก็ผู้พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่ร่วมงานแถลงข่าวครั้งนี้นะครับเดี๋ยวน้องๆก็เดินทางต่อแล้วนะครับขอบคุณ น้องๆวง NU'EST ด้วยนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่สนับสนุนด้วยนะครับ ขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับบริษัทผู้บริหารบริษัทดาราเดลี่จำกัดนะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีและสถานที่แห่งนี้ครับโรงแรมดุสิตธานีครับรวมถึงศิลปินวง NU'EST ด้วยวันนี้นะครับผมภูบดีศรีสันนะครับหมดหน้าที่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ